คลิปนี้นะครับผมมาอยู่ที่ The M.O.V.E by Honda นะครับผม Honda Prelude นะครับผมนี่ตำนานกลับมาแล้วนะครับนู่นครับคอนเซปต์คันนู้น Super อี วี Concept นะครับถ้า Honda ทำออกมาขายนะครับทำสีลายพรางนี้ออกมาขายด้วยก็ดีนะ สวัสดีครับผมยศวรรณศรีภวัตครับผมคลิปนี้นะครับผมมาอยู่ที่ The M.O.V.E by Honda นะครับผมเป็นนิทรรศการนะครับโชว์นวัตกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์ของ Honda นะครับนี่เข้ามานะครับอันนี้เป็นห้องที่สองนะโถงแรกเนี่ยเมื่อกี้เข้ามาจะเป็นห้องจำลองภาพนะครับผมก็เป็นฉายวิดีโอประวัติของ Honda ต่างๆนะครับผมแล้วก็นี่มาห้องที่สองนะครับก็จะเจอกับนี่จักรยานยนต์ Honda นะครับ ซี ยู วี อี นะครับอันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับตอนนี้ถ้าใครสนใจนะครับสามารถ Subscribe นะครับได้เลยนะครับผมก็มี ซี ยู อี อี นะครับผมแล้วก็นี่เป็นเรื่องของ มอเตอร์ไซค์ครับเป็นจำลองการขับขี่นะครับผมก็สามารถขับ e-bike ได้ตรงนี้นะครับด่านแรกเลยแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปครับผม ถัดมาเนี่ยก็จะเป็น อี วี Pro ครับผมนี่ ก็จะเป็นโดรนนะครับโดรนทางอากาศของ Honda เช่นกันนะครับห้องนี้เนี่ยนะครับก็จะจำลองนะครับอ่าเป็นภูมิทัศน์นะครับเรื่องของขึ้นโดรนขึ้นไปนะครับแล้วก็จะดูวิวนะครับรอบกรุงเทพเขาจะพาไปส่งถึงพัทยาเลยนะครับเมื่อกี้เรามาลองดูกันได้นะครับผมตรงนี้อ่าแล้วก็ถัดมาครับไฮไลท์ในส่วนของรถยนต์นะครับผม อ่านี่ คันนี้เลย Honda Prelude นะครับผมแล้วก็ Honda Concept E นะครับผม แล้วก็นี่เป็นไฮไลท์นะครับของโซนนะครับผมก็จะมี Honda Prelude นะครับผมนี่ตำนานกลับมาแล้วนะครับ Honda Prelude รถสปอร์ตคูเป้นะครับผมเป็น อี เอช อี วี ด้วยนะครับมาในเครื่องยนต์ อี เอช อี วี เป็นระบบไฮบริดนะครับทำงานทั้งเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านะครับแต่ก็นู่นครับคอนเซปต์คันนู้น Super อี วี Concept นะครับจะเป็นรถที่โหผมบอกว่า เห็นแล้วเฮ้ยน่าสนใจน่ารักคันเล็กแล้วก็น่าจะเหมาะสมกับการใช้งานในเมืองเป็นอย่างดีนะครับผมเป็นรถไฟฟ้านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคันนี้ Super อี วี นะครับผมก็ต้องบอกว่าสเปียดสเปียดสเปค ถูกแล้ว สเปครายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับผมรอ Honda เปิดตัวออกมาอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็ดูภายนอกก่อนแล้วกันนี่คันนี้นะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับผมมีตัวช่องชาร์จไฟมีสองช่องนะคิดว่าน่าจะเป็นช่องหนึ่ง เอ ซี แล้วก็อีกช่องหนึ่งเป็น ดี ซี Fast Charge นะครับผมอ่ะไล่มาด้านข้าง ตัว รถนะครับมีโป่ง ยื่นออกมานะครับแล้วก็มีล้ออลลอยนะครับคันนี้ล้ออลลอยขนาดไม่ได้ใหญ่มากครับประมาณอ่า สิบสี่ สิบห้า นิ้วโดยประมาณนะครับผมนี่ด้านข้างจริงๆตัวสีลายพรางเนี่ยผมว่าสวยมากนะถ้า Honda ทำออกมาขายนะครับทำสีลายพรางนี้ออกมาขายด้วยก็ดีนะ <laughs> มาดูที่ด้านหลังครับ ด้านหลังก็ตกแต่งนะครับ ไฟท้ายว่าเฮ้ยสวยเท่มากเลยเนี่ย นี่ไฟท้ายกันชนท้ายมีอ่า diffuser หลังนะครับตกแต่งมาให้สวยงามนะครับผมนี่คันนี้ก็เป็นรถไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ Super อี วี Concept นะครับก็คาดว่าจะเป็น Production Car ในอีกเร็วๆนี้ไม่นานเกินรอนะครับใครสนใจก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมนี่แล้วก็ Honda Prelude เนี่ยเป็นรถที่เปิดเรียกไง เป็น Production Car แล้วนะครับผมก็ใครสนใจนะครับอีกไม่นานเกินรอครับผมแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะครับ Honda ยังมีเรื่องของตัวคอนเซปต์อีกมากมายนะครับทั้งเป็นรถยนต์ อี วี นะครับตอนนี้ก็จะมีเรื่องของตัว Zero นะครับผม Honda Zero จะมี Zero Saloon นะครับมี Zero SUV และก็ Zero Alpha นะครับผมใครที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้าจากญี่ปุ่นนะครับติดตามให้ดีครับผม Honda มีแผนที่จะพัฒนามาเป็นรถ Production Car แล้วก็นำมาขายในบ้านเราโอเคแล้วก็นี่เป็น Moto Compacto นะครับผมเป็น อี วี เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับของ Honda ก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับผมอันนี้ ที่ The Move by Honda นะครับผมเดี๋ยวลอง ลองเล่นดูนะครับ smooth smooth ดีก็ คันเร่งผ่อนคันเร่งระยะมันมีแรงเฉื่อยไป smooth มากครับไม่ได้แบบ ผ่อนคันเร่งไปแล้วหยุดเลยไม่ได้หยุดกึดเหมือนรถกอล์ฟเลยอย่างเงี้ย เออไปลองดูไปลองดู โอเคครับและนี่ก็เป็น The Move by Honda นะครับผมก็เป็นโชว์นวัตกรรมต่างๆของรถยนต์ Honda นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ Honda Prelude นะครับหรือว่าเป็น อี วี Concept นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่ามี Zero มาแล้วนะครับมี Zero Saloon มี Zero SUV มาโชว์แล้วนะครับผมอ่าฉะนั้นถ้าใครสนใจรถยนต์ Honda หรือว่าสนใจนวัตกรรมต่างๆนะครับผมก็สามารถเข้ามาชมที่นี่ได้นะครับแต่ต้องไวนิดนึงนะนะครับผมอยู่ถึงประมาณสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ถ้าใครสนใจรถยนต์ Honda นะครับอย่าลืม V Group Honda แล้วก็ทักมาคุยกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ